สำนักสงฆ์นิคามธรรมาวาสที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับยกย่องว่าเป็นหน่วยฟื้นฟูและส่งเสริมคุณภาพชีวิตในเรื่องสร้างเยาวชนที่หลงผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมโดยพระครูวินัยธรองค์การสิริปัญโยทีมข่าวมีรายงานครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีสถานที่แห่งหนึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นหน่วยฟื้นฟูและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ศูนย์พัฒนาคุณธรรมภาคใต้สุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ที่สำนักสงฆ์นิคามธรรมาวาสหมู่ที่เจ็ดตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระครูวินัยธรองค์การสิริปัญโยเป็นเจ้าสำนักและเป็นหัวหน้าหน่วยฟื้นฟูและส่งเสริมคุณภาพชีวิตศูนย์พัฒนาคุณธรรมภาคใต้สุราษฎร์ธานีอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย พระครูวินัยธรองค์การสิริปัญโยใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีบวชเรียนศึกษาทางธรรมจนได้นักธรรมชั้นเอกศึกษาทางโลกถึงขั้นรัฐศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ตัดสินใจมาสร้างสำนักสงฆ์เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาในพื้นที่รกร้างหมู่ที่เจ็ดตำบลขุนทะเล เพื่อให้เป็นสถานที่บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด โดยเฉพาะเยาวชนผู้หลงผิดด้วยความคึกคะนองมองเห็นยาเสพติดเป็นสิ่งสนุกสนานน่าลิ้มน่าลองแต่เมื่อติดแล้วถึงจะรู้ว่ายาเสพติดเป็นมหันตภัยตัวร้ายที่มุ่งทำลายชาติทำลายชีวิตและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่สังคมรอบข้าง ความคิดที่มีการลงทุนทั้งแรงกายแรงใจเพื่อผลักดันให้วัดเป็นศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดเนื่องจากพิจารณาแล้วเห็นว่าปัจจุบันยาเสพติดเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆแพร่ระบาดเข้าสู่ประชาชนมากขึ้นเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจและสังคมกระทบถึงศีลธรรมและวัฒนธรรมของชาตินี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ผลักดันให้พระครูวินัยธรองค์การสิริปัญโยทำหน้าที่โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยพร่ำสอนเยาวชนให้รู้ถึงโทษทันของยาเสพติด การแก้ไขปัญหาจนได้ชื่อว่าเป็นครูพระของกระทรวงวัฒนธรรม ครูสอนพระปริยัติธรรมและครูสอนเยาวชนให้รู้สำนึกผิดชอบชั่วดี
ปัญหาโรงเรียนนี่มาก เด็กบางคนติดยาในโรงเรียนค้ายาในโรงเรียนขายยาในโรงเรียนมีมากมาย เราก็มองปัญหาตรงนี้แล้วก็เลย บอกว่าใครติดยาให้ออกมาสารภาพ ด้วยความที่เราเป็นพระด้วยความด้วยกิจกรรมที่นำไปตรงนั้นก็ทำให้เด็กออกมาสารภาพว่าเสพยาใช้ยาเสพติดเป็นจำนวนมาก เมื่อเขาออกมาสารภาพแล้ว เราก็มอบหมายให้ครูดูแล แต่ปรากฏว่าคุณครูที่ดูแลเนี่ย เข็ดขยาดไปตามๆกันเพราะถูกเด็กเหล่านี้แกล้ง โดนขูดขีดรถบ้างโดนเจาะล้อยางบ้าง ทำให้ครูเหล่านี้ไม่สนใจ ว่าเด็กเหล่านี้จะเป็นยังไงก็ช่างมันกลายว่าปัญหานี้ถูกผลักไปให้สังคม เด็กไม่ได้รับการแก้ไขอาตมาก็เลยนำเรื่องนี้มากราบเรียนหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด จังหวัดสุราษฎร์ธานีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็เลยบอกว่า ให้ตั้งเป็นศูนย์พัฒนาคุณธรรมขึ้นมา ตั้งเป็นศูนย์พัฒนาคุณธรรมขึ้นมา เมื่อตั้งเป็นศูนย์พัฒนาคุณธรรมแล้วหลวงพ่อก็มอบหมายงานให้อาตมาเนี่ยมาดูแล ในการฟื้นฟูเด็กที่ติดยาเสพติดโดยรับ เด็กที่ติดยาเข้ามาเพื่อที่จะฟื้นฟูแก้ไข ซึ่งเราได้ทำมาเป็นเวลาถึง ยี่สิบเก้า รุ่นทั้งรุ่นนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มา ก็ปรากฏว่าจากการติดตามประเมินเนี่ยเด็กไม่ได้หันกลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลยนี่ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังใจที่จะทำงานนี้ต่อไปได้
เกียรติบัตรหลายฉบับพร้อมโล่รางวัลที่ได้รับจากภาคราชการ ยกย่องให้เป็นบุคคลดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บุคคลยอดเยี่ยมการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บุคคลผู้ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในปีเดียวกันยังได้รับรางวัลพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักร เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นพระรูปหนึ่งที่สร้างความดีให้เกิดขึ้นในสังคม แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจไปกว่านั้น คือการสร้างเยาวชนที่หลงผิดให้กลับใจมาเป็นคนดี จนได้ชื่อว่าเป็นคนดีสีสังคม ย่อมมีคุณค่ามากกว่าประกาศเกียรติคุณใดๆ นี่คือสิ่งที่พระครูวินัยธรองค์การ สิริปัญโยมุ่งหวังและจะลงมือทำต่อไป ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีรายงาน
เปิดการฝึก